เป็นจั่งใดเจ้ การอยู่ลาวกับการอยู่ไทยตัวใดดีกว่ากัน
<laughs> ว่าจังไดล่ะ อยู่ไทยน่าจะได้มีเงิน
No, no, no.
<laughs> ไทยก็มีมี
Perfect. Ping pong, ping pong, perfect.
มีงานเฮ็ด
Ping.
ฮอดเวลากลับกรุงเทพแล้ว
ไทยอันนั้น มันก็มีอยู่เลยสิ
Right.
ได้คงอยู่ กูก็ให้ลูกสาว
Yeah. Ah.
อืม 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 บัดเขาถึงเมื่อปะแล้วเอาแล้วบัดนี้เอา
อืมอืมเลยสิ
Uh, uh,
อืม
ใส่ไว้ใส่ไว้เราก็ใส่สิ เออเดี๋ยวมั้ง แต่ได้ว่าสิเอาเอาแต่ของเราเมื่อ
เมื่อนำลุงบ่ Go go Thailand
no.
ฮึ
Mm. Mm. Pao, chocolate, chocolate.
อ่ะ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 เอ้ย <laughs> สิเมื่อปะหลานล่ะพี่น้อง ปีหนึ่งมาสองเทื่อ พอหลานสิติดแล้วก็เมื่อ กลับกรุงเทพแล้วพี่น้อง กลับไปอยู่กรุงเทพอีกประมาณสองอาทิตย์แล้วก็กลับเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่ลาวสองอาทิตย์ แล้วก็ไปอยู่ไทยประมาณสองอาทิตย์ก็กลับเยอรมัน ปีหนึ่งมาลาวสองเทื่อ ว้ายน้ำบ่ น้ำบ่ อืมให้อุ้ม อืมให้หมู่อุ้ม <laughs> นี่ก็มันหูนี่แหม่
มื้อนี้มันฮู้นะมื้อนี้
เออ
เออมันอ่อนลุงมันมื้อนี้
เออ
มู
หมู่บ่ หมู่บ่
Mm.
อืม
Four, four,
ห่วย
four,
คู่ คู่ คู่
คู่
คู่เหรอคู่เหรอ
four. Speak dialect.
คู่บ่
<laughs>
ขารถก็บ่เรื่องเงินบ่ได้บ่แต่เท่าไหร่
อืม ยุติธรรมแน่ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบค่ารถ
ไปฮอดเสียไปให้คนละแสนไปเลยไปที่ละขาดรำคาญกันมัน
เออ
ให้แสนแสนไปเลย
คะแนนว่า แม่นคะแนนว่าเขาคันคันใดที่แบบว่า ขูดเนื้อนี่ก็แสนเด้
อ๋อมื้อใดดิพามา มันไปเอาเอาน้ำแสนน้ำข่อยได้พามามันจะเอาคนละสองร้อย
อืม คนละสองร้อยคนสองร้อยก็แสนซาว
อืม
ค่ารถบ้านเฮาบ่ยุติธรรม มันแล้วโอ้มันแล้วแต่ไผสิเอิ้นเอานะค่ารถน่ะ
ต้อง
ดอกนี่บัดยามหน้าจะออกหน้าเด้อ
ดอกใด
นี่ดอกในเรือนนี่
บอกอะไร
นี่
หยังโซลาร์เซลล์
เทวนี่ จะออกไปอยู่เที่ยงหน้าบัดนอนหน้า
เขาจะมาแกะของข่อยอีหยัง
โอ้นี่ได้ช่องดอกอยู่ก็พูดแล้ว
เอ้ย ห่วง
Perfect. บัดยาดำหน้าขาเขามาคือเขาโอ้ย
กะเอา
คุณว่ามันก็ใส่บ่ได้เด้ดิ
ฮะ
โตต้นน้ำใส่บ่ได้มันบ่หุ่งเลยเดินี่
มันตายแหละตัวนั้นน่ะซื้อแต่แต่โซลาร์เซลล์ออกใหม่ๆ
มันตายแล้ว
แกะก็คือ ตัวนี้จะมาแกะอีหยังตัวนี้
หึ แกอัดก็ตามคุณบ่
อืม แล้วก็หาเงินซื้อใหม่อีกวะ
อืม
เงินก็หายตลอด
นี่แหละ
เงินเดือนก็หายเงินกินก็หายมันมาแกะเอาของเพื่อนหมู่ไปไม่ถูก
อืม
เก็บไปชั่วคราว
เอาจารย์ไปเถอะ
ไอ้จันอยู่เฮือน กินข้าว
ฮะ
กินข้าวอืม
โอ้สู้
เตรียมกลับกรุงเทพแล้วพี่น้อง
ๆ
กลับไปหาเงินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สู้
อืมไปสู้ชีวิตเหมือนเดิม อืม <laughs>
เออเขาเนี่ยใกล้ๆ
คือมาเฮ็ดให้เขาแพงแท้ ใส่เกิบให้ข้างแน่พอ
บัดบัดสิเมื่อป้าก็เห็นเนาะ
อืมอืม
โอ้ย
จับขึ้นลูก ดึงขึ้นเออ
หากะสิเข้าใจบ่หากะสิฮู้บ่
นี่
<laughs> โอ้โอ้ใส่เกิบให้พอ ได้ติปหลายๆแล้วแน่ลุงแล้วแหละ
ให้ลุงด้วยค่ะ ใส่ลุงได้เลย ใช่ลุง
เออเพิ่น
ดึงขึ้น
เออโอ้ย
เห็นปาก ดึงขึ้น
เออ
Okay.
เจ๊
เจ๊
Okay.
แทงลงมาหนึ่งแทงลงแล้ว ใส่หอมแก้มลงมั้ง
กอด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 
หอมแก้มโอ้
โอ
ย้
มือนี่ขึ้นมานะแต่ว่า
หอมแก้มลงหอมแก้มลง
จุบจุบลงไว้
Look.
จุบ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 แก้มลงไว้
จุ๊บจุ๊บ
จุบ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 
จุ๊บจุ๊บขัน
หุ่นอุ้ยหุ่น
นะนะเฮ้ย
หุ่น กราบไหว้ ลามากรุงเทพแล้วเนาะพี่น้อง
Ping pong. Thingy.
บอกเจ้าที่เจ้าทางความเชื่อ <laughs> ความเชื่อของไผของมันเด้อ
Yes. Mama.
อันนี้ให้ให้แม่เงินเดือน
เงินเดือนบ่นี่
เงินเดือนกับทิปหาร้อย <laughs> พ่อได้หลาย
ทิปห้าร้อย
Now.
แม่มาม่า
Yes.
แม่เงินร้อย
โอ้ยอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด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 
ให้สิเสียงที่มันเงิน
You have no
โดย
Why?
อาถือ
มีแฮปมีแฮป
No pay for no have but.
ให้ให้อีแม่สองพันตุ๊กใส่ตุ๊ก
เดือนโอ้ยา
Ping pong.
อันนี้ฝากให้ตุ๊กพันหนึ่ง
No.
อันนี้เงินร้อย
Mama shopping.
ของของแม่ลูกของแม่เงินเดือนแม่ เงินเดือนแม่ ป่ะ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 
ให้ท่านกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่ะไม่ทันได้ละ
สามพันให้แม่สองพัน
ให้ให้แม่สามพัน
ให้แม่อีกพันหนึ่ง
พันหนึ่งสามพัน
ทำมาพายกระเป๋ามาเอาเงิน
สามพันอยู่จิ๊บจิ๊บทีเท่าไหร่มาติง
Huh? For ping pong. Tip, yes.
ติ๊บปะป้าปิงปอง
Yes.
No ติ๊บปิงปอง
รถติปิงปอง
ปิงปอง no work
Mommy make very happy Martin boy.
เอาอันของติ๊บ
Thank you.
สองพัน
Thank you.
You have now?
บอกพอแล้วใส่ลูกใส่ล้านอีก
We have two thousand. I love you.
ฉันเอาไว้ค่ารถ
And this money for money.
นี่แฮปอย่าอย่านี่อะไรอยู่
โดยลูกโดย
เนี่ยอยู่กินนี่โอ้ยนี่เงินข่อยได้นี่น่ะจะใส่ นี่
This money, this money for you.
เออ นี่เงินเงินฉันได้นี่อันเนี้ย
One thousand. This.
Yeah,
Why? This for this.
You tip me.
Why tip?
ฉันจะแลกฉันจะฉันจะแยกไว้เนาะเขาจะมารวมกัน
No tip.
You speak me I give me this โอเคมีกระดังเกอเชิงยา
This for Blau Buch.
บาบุกยา
This money here inside.
ยา
And this for pay me and you holiday. Thank you very much. You give me tip. Ping pong.
ไป
ไป
Chocolate.
กลับไทยกันพี่น้อง
ไปกัน
กลับไทยกัน
ลิซ่าอยู่
Lisa.
ฮะ
ยัง
ไปเขาเขาเถามึงแย่งหมวกลูกเคยใส่ละ
อ๋อติ
หมวกจะของถิ่มแล้ว
เอาเขาหนึ่งก็จะเอาใหายลาวแหละ
No. Look, ping pong, perfect.
พอแล้ว
เออ
ไหนอีหยังสาวเอามาตินหมวกเธอมาใส่ละ
อืม
พอป้าใส่ไปแล้วมาใส่
Meeting, yes. Bye bye.
อืม
หมวกของถิ่มอยู่นี่ดิ
เขาก็ว่าอยู่ว่าที่ถามอยู่ว่านี่เอาเจ้าหาเจ้าหายลาวบ่
Ping pong.
ใส่
Look here, perfect.
เอาเราเราอยู่หยังพอใหญ่เสิร์ชลงมากินข้าว้
จะกลับแล วมาอยู่สองอาทิตย์กว่าเนาะ
สองอาทิตย์
Today come rain.
กลับบ้านแล้วจ้า เป็นอย่างไรเจ๊ การอยู่ลาวกับการอยู่ไทยตัวใดดีกว่ากัน
ว่าจังไงล่ะ อยู่ไทยน่าจะได้มีเงิน ไทยก็มีมี
No, no, no. Perfect. Ping pong, ping pong, perfect.
มีงานเฮ็ด
Pingy, come, go.
อยู่ไทยก็มีงาน เฮ็ด
Speak bye bye, ma. Speak bye bye, ma.
รีแลก รีแลกก็คืออยู่ลาว
Go,
ต้องสบายใจมันนะ
go Italy.
อยู่ลาวก็คือมาแบบสบายใจมาอยู่กับครอบครัวเนาะ
เออมาอยู่กับครอบครัวเขามีบ้านมีเฮือนเขาก็ เนาะ
Ah, Martin.
อืม
เขามาอยู่เฮือนเขาเขาก็มีความสุข มีความสุข สุขทุกอย่างก็คือต้องมีเงิน
แม่น
ถ้าบ่มีเงินเนี่ย
Wow. Huh? No, no, no. Look. No ping pong.
สำหรับฉันนะ
อ่า
ต้องมีเงิน บ่บ่ บ่บ่ถึงกับว่าหลายแต่ก็ต้องมี
Ping pong. Perfect.
อ่า
อ่ะ
อ่า
Pingy.
มีพอได้กินได้ใช้
อ่า
มันก็คือความสุข
Perfect.
ถ้ามาอยู่ซื่อๆบ่มีรายได้มันก็แฮ่งทุกข์
Bye.
แม่น
No have money no have money ก็ no happy
อืม
You?
Stay here stay here no have money uh, sister speak me you you stay Lao you very good you happy you speak yeah me happy อันนี้ no politics no have money
You know, look, you know have money.
Thailand yeah go go work Thailand have money happy
Yeah.
เป็นสิ่ง
เอ้าหาเงินเนาะ
Yeah.
happy very happy maybe stay in money with me here
Sure. Ah, yes, A T M.
อืม
Ping pong, ein bisschen spicy, huh? For yesterday.
จะฆ่าแต่ลูกแล้วมื้อนี้
โอ้ยเสร็จบัดนี้
เอ อ
โหลุงสิเมื่อปะแหล้วนี่
โก
อ่าโจย
Bye bye, man.
บายบายอ้าบายแม่อีบัดนี้เสร็จบัดนี้ก็อิตาลีแหละ
Oh, Italy.
ฮะ
อีหลาจะเป็นลุงบ่ลูก
ไปอยู่ไปอยู่จ้าอิตาลีนะไปอยู่กับมาร์ตินอยู่เยอรมัน
<laughs>
ไปโอ้
สิกลับไทยแล้วเนาะพี่น้องหอดเวลากลับไทยแล้ว มาพักผ่อนสองอาทิตย์เนาะพี่น้อง
ว่าฉันบายแล้วไป
บายเลยปะ บายแหละเอาบ่กินข้าวก่อนบ่ ฮะ
นี่มันนิดนึง เอาเจน กินอะไรเซียนเหรอ
You? Eat, yes.
ไปพี่น้อง ถึงเวลากลับไทยแลนด์แล้วจ้า ตอนนี้ร้านกระติดลุงตอนนี้ ร้านกระติดป่าติดลุงตอนนี้ เพิ่นจะเพิ่นจะเสิร์ชเก็บผักกระโดนล่ะ
จะกินกันหยัง
คือตลกเลย
<laughs> ติดลุง
มีคนจะกลับนำแล้ว
มีคนอยากกลับน้ำอันนี้
มันไปนำ
อืม คือมาแขนถ่ายแท้ อ๋อ คนหลายบ่
ได้ข้างหลังกันมี คนร้ายเจ้
มีหมองนั่งอยู่บ่บัดนี้
นั่งได้บ่มาติน
แคบมีหมองนั่งบ่ทางหน้า เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเกิดเมื่อกันเด้อ
สองแถวบ้านสลานี่เต็มได เต็มแอดแอดแอดเลยแล้ว <laughs> ฮ่าเตอ
ว่าฉันว่าด่าลิงว่าฉัน
เขาได้อยู่บ่ฝรั่งเฮา
มาดิ โอเค ธรรมชาติเลยเลย
แม่ คนหลาย
เออ
บ่
ธรรมชาติ
นั่งว่าซั่นบ๊ายบายบ๊ายบายลุงไว้ บ๊ายบาย บ๊ายบายลุง เอ้า บ๊ายบายลุงไว้ลูก เอ้า
บ๊ายบาย
เอ้าบ๊ายบายลุงซ้ำอ่าบ๊ายบาย บายหาย หายน้ำแล้ว โอ้ยลูกหลานแม่ให้ให้น้ำลุงพี่น้อง
บ่ลูกน้องบ่ให้น้ำลุงบ่
โอ้ย หล่าให้น้ำลุง
ยังบ่ฮู้
น้องพูดเรื่องทำน้อง
พี่หน้า
อาเกย
พี่หน้าก็
อาเกย การจากลามันก็มีน้ำตา จังได้อีล่ะคิดฮอดนะเดี๋ยวเขาก็มาใหม่
ไอ้น้ำลุงบ่
หายน้ำลุง
เอ้
โอ้ย
ยเอ้ย
หายน้ำลุง
เอาละลุงมาอีก ทอดได้ละขี่รถโอ้
พี่น้องเอ้ยสลาเพิ่นก็กลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สลากะมาเสร็จความเรียบร้อยให้เพิ่นมาปิดเฮือนปิดซ่านให้เพิ่นเนาะพี่น้อง กลับไปสู่งานต่อพี่น้อง คืออย่างอัน ทางพี่เคยสละเพิ่นก็สิ ไปเที่ยวต่ออยู่ไทยอีกประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเนาะ พี่สาวสละก็สิกลับไปเดินเรื่อง ไปเยอรมันเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดวีซ่าเนาะ รอบก่อนเพิ่นก็ไปแล้วเทื่อหนึ่งแล้วก็รอบปีนี้ก็สิไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มากะปีหนึ่งมาบ้านสองเทื่อเนาะอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละก็กลับไปไทยต่อเนาะ ไปสู่ต่อใช่ว่าแล้วก็ได้ นี่แหละสลากะสิดูแลเพื่อนให้เพิ่นเนาะ ดูแลเพื่อนให้เพิ่นมื้อเช้าเพิ่นก็จ่ายเงินจ่ายหยังให้น้องๆเนาะก็ให้ อ่าเล็กๆน้อยๆให้แหละพี่น้องสินน้ำใจเนาะสลากก็ขอขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะที่เพิ่น ให้ให้สลามากะ คนละพันเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ แล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินให้น้องๆกินให้แหละ โอเคสลากะสิซอกขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สละแน่สบายดี สวัสดีค่ะ